กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ เอาครับมาเจอกันนะครับในคลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของตัวเลขแนวทางนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ มาพบมาเจอกับแอดวิไล เว้าจ้อยจ้อยนำ FC คุณพ่อคุณแม่คือเก่านะครับเอา หนีบ่พ้นนะครับ เรื่องตัวเลขแนวทางครับเอามาฝากมาตอนกัน บ่ว่าจะเป็นสำนักเก่าสำนักใหม่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เอามาฝากมาตอนหา โชคหาลาภมาให้ FC นะครับบ่ได้อยู่นิ่งดูดาย ย้อนอยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ได้โชคได้ลาภกันนะครับ เอาครับมาพบเจอกันในคลิปนี้นะครับ เป็นแนวทางของป้านกนะครับป้านกนี่ก็เคย ลงทางช่องเฮานะครับ แล้วก็มาพักไปช่วงหนึ่ง หลังจากแนวทางของ ป้านกหลุดไปนะครับก็พักอยู่ช่วงหนึ่ง บัดนี้ป้านกวันแนวทางเดินแล้ว ก็เลยอยากเอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ เอาครับมาคลิปนี้นะครับเป็นมาครบบนนะครับ5ตัว มาแน่นอน 3 ตัวชัวร์100%เฮามาเบิ่งกันนะครับ เป็นบนอย่างเดียวนะครับ เป็นแนวทางของตัวเลขมาครบนะครับ เอาสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอกำลังแรงใจจากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่าน คนละ1ไลค์1แชร์นะครับ แล้วกาเรื่องกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ใหม่นะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาทางแอดวิไลอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ก็จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางนะครับเราจะเห็นความเคลื่อนไหว ทุกคลิปเลยนะครับถ้าเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เฮ็ด บ่เป็นนะครับ ก็ให้ลูกให้หลานนะครับ กดให้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กดติดตามไว้ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สิได้โชคได้ลาภก่อนใหญ่อยู่บ่เศร้านะครับ ติดตามทางช่องวิไลกัน เอาครับคลิปนี้นะครับขอกราบขอบคุญขอบคุณนะครับแอดวิไลอ่านเบิ่งคอมเมนต์แล้วนะครับก็ดีใจนะครับได้มีกำลังแรงใจคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังแรงใจมาสู่ต่อไป นะครับ ถึงแม้ทางแอดวิไลจะเป็นช่องน้อยๆนะครับ แต่ก็อยากก้าวไปทางหน้า นะครับ ที่ก้าวไปได้นั่นบ่ได้จังใดก็ขึ้นอยู่กับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เบิ่งแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่คอมเมนต์มาว่า โอ้ กดให้แล้วเด้อลูกวิไลเอ้ย กดให้แล้วเด้อแอดวิไลเอ้ยนะครับ กะขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ นั่นเป็นกำลังแรงใจอันสำคัญนะครับของแอดวิไลเลยนะครับ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับ ทางแอดวิไลก็พยายามนะครับ ติดตามให้ทุกสำนักนะครับ ที่มาลงทางช่องเฮานะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะติดตามให้ และก็คุณพ่อเซียนเอเฮ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะโทรนัดคุณพ่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะได้ขึ้นไปติดตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่อมื้อใด เพราะว่า FC ก็รอคอยกัน ถ้าขึ้นไปหาคุณพ่อเซียนเอเฮครับ เฮาก็สิได้ 1 คุณพ่อเซียนเอเฮ 2 เซียนคำมง 3 เจ๊ใหญ่สวนทุเรียนนะครับ เจ๊ใหญ่สวนทุเรียนงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งของเซียนคำมงนั่นเข้านะครับ วิ่ง 3 กับ 9 แนวทางแตก 690 ของเซียนคำมงนะครับ แต่ว่าเจ๊ใหญ่ของสุด เจ๊ใหญ่สวนทุเรียนหลุดนะครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องตามคือเก่า เพราะว่าเพิ่งหลุดนะครับ ของเจ๊ใหญ่สวนทุเรียนนี่เพิ่งหลุด ถือว่าแนวทางของเจ๊ใหญ่ เลขวิ่งสองตัวมาตัวมาให้เห็นแน่นอน เพิ่งหลุดนะครับ เฮาก็มาติดตามกัน คุณพ่อคุณแม่นะครับ พูดคุยกันไปนะครับ สัพเพเหระไปนำนะครับ ทางแอดวิไลกับช่วงนี้ยากนำข้าวเน่านะครับ FC โอ้ย ตกมากก็มาแฮงนะครับ มื้อวานนี้ไปสูบน้ำออกจากข้าว เพราะว่าที่นาอันทงหนึ่งนะครับ ของแอดวิไลเป็นแอ่งกระทะนะครับ เป็นแอ่งกระทะ จะได้สูบออก ข้าวเพิ่งแตกหน่อนะครับ เพิ่งตั้งหน่อ ก็เลยได้ไปสูบน้ำออกครับ มื้อวานนี้นะครับ ก็ย่านข้าวเน่านะครับ เอาครับ เฮามาเบิ่งนำกันนะครับ เลขมาครบบนของป้านกนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลย แนวทางตัวเลขครับ ห้าตัวมาให้เห็นแน่นอน สามตัวบน ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เอามาเบิ่งนำกัน มีตัวใดแน่ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามกันเลยนะครับ ตัวแรกครับ คือ 1 ตัวที่สองคือ 2 ครับ แล้วก็ 3 ต่อไปครับ 5 ต่อไปครับ 7 เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันนี่ครับ คือห้าตัวนี่ มาให้เห็นแน่นอนสามตัว ชัวร์ 100% เอา FC มักตัวใดนะครับ คือ 1 2 3 5 7 1 2 3 5 7 มาครบบน มาชัวร์ 100% 3 ตัวเป็นอย่างต่ำคุณพ่อคุณแม่มักตัวใดนะครับ จับใส่กันเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่มักตัวใดสำนักใดเลขวิ่งดีๆ เด็ดๆนะครับ จับใส่กัน 3 ตัวมาครบเนี่ยจับใส่กันเลยนะครับ หรือว่า FC จะจับอยู่ในหนีเลยก็ได้ เลือกเอาครับ มี 1 มี 2 มี 3 มี 5 มี 7 FC จะคัดตัวใด คัด 1 บ่คัด 2 บ่คัด 3 บ่คัด 5 คัด 7 หรือว่ามัก 2 มัก 7 มัก 5ทางแอดวิไลนะครับ อันนี้มักส่วนตัวแอดวิไลขอเว้าส่วนตัวขอมักส่วนตัวแอดวิไลมัก 2 มัก 5 มัก 7 นะครับ เป็นไปได้อยู่ว่า FC 2 2 5 5 2 2 7 7 2หรือว่าจะเป็น 3 5 5 3อ่ะหรือว่าจะเป็น 1771บ่แน่บ่นอนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่พิจารณานะครับแคปหน้าจอ พิจารณาบ่มักปล่อยผ่านทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางครับ เอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันสำหรับป้านกนะครับ ก็เคยมาลงทางช่องเฮาอยู่ประจำอยู่แล้ว มาพักอีกช่วงหนึ่งนะครับแนวทางของป้านกเพิ่นหลุดเพิ่นก็เลยพักนะครับ ตอนนี้นะครับป้านกว่าเดินต่อเนื่องดีเลยนะครับ เลยกลับเอามาฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน แนวทางของป้านก 1 มิถุนายน 2567 บนอย่างเดียวมาครบบน 5 ตัวมาแน่นอน 3 ตัวชัวร์ 100%มักชอบแคปหน้าจอพิจารณากัน เอาครับท่านี้จากลากันไปครับให้ FC ทางช่องครับอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแลงแสบนอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโทษหายอย่ามาไก่มาพ่าน FC อยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ